อินเดียและจีนได้ปะทะกันอย่างรุนแรงในดินแดนแคชเมียร์ ครั้งแรกในรอบเกือบ 50 ปีทำให้ทหารอินเดียตายอย่างน้อย 20 คน ทางการอินเดียได้ประกาศว่ามีการสูญเสียทหารไปอย่างน้อย 20 รายในการปะทะกับกองกำลังจีนในภูมิภาคลาดักดินแดนแคชเมียร์ในพื้นที่พิพาทของสองชาติบนเทือกเขาหิมาลัย โดยเหตุปะทะดังกล่าวนับเป็นความสูญเสียในครั้งแรกในรอบ 45 ปี หลังจากความขัดแย้งของสองชาติในพื้นที่นี้คุกรุ่นขึ้น ซึ่งในช่วงเช้าของวันที่ 16 มิถุนายน กองทัพอินเดียได้แถลงว่าได้สูญเสียทหารไป 3 นายจากเหตุปะทะและเชื่อว่ามีความสูญเสียจากฝั่งจีนด้วย ในช่วงต่อมาของวันเดียวกันก็ได้แถลงว่าผู้บาดเจ็บจำนวนมากจากเหตุปะทะเสียชีวิตลง เพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหว กองทัพอินเดียระบุว่าเจ้าหน้าที่ทหารอาวุโสของทั้งสองฝ่ายกำลังเจรจากันเพื่อคลายความตึงเครียดของสถานการณ์ และยังบอกอีกว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย ก่อนหน้านี้สำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่าจีนตอบโต้โดยการเรียกร้องไม่ให้อินเดียดำเนินการอะไรโดยไม่ปรึกษาหารือ หรือก่อให้เกิดปัญหาด้านสำนักข่าว AFP ได้รายงานว่าจีนได้กล่าวหาทหารอินเดียว่าข้ามพรมแดนโดยเข้ามาโจมตีทหารจีนก่อน และยังมีรายงานอ้างคำพูดของนายเจ้าลี่เจียน ซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนว่าอินเดียเป็นฝ่ายที่ข้ามพรมแดนมา และได้ยุแย่และโจมตีเจ้าหน้าที่ฝ่ายจีน ส่งผลให้เกิดการปะทะรุนแรงระหว่างกองกำลังทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ดีทางการจีนยังไม่ได้ออกมาระบุว่ามีผู้เสียชีวิต โดยการปะทะกันครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายนั้นตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่อินเดียได้กล่าวหาว่าจีนได้ส่งทหารหลายพันนายไปยังหุบเขาการวานในภูมิภาคลาดัก และก็เชื่อกันว่านี่เป็นการปะทะกันอย่างรุนแรง จนมีผู้เสียชีวิตครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษ ก่อนที่หน้านี้จีนและอินเดียได้เคยทำสงครามกันเพียงครั้งเดียวในปี 1962 และอินเดียก็ได้พ่ายแพ้ไปอย่างน่าอับอาย อินเดียได้กล่าวหาว่าจีนได้เข้ามาครอบครองพื้นที่ 38,000 ตารางกิโลเมตรในดินแดนของตน และการเจรจาเรื่องนี้หลายรอบล้วนประสบความล้มเหลว โดยการปะทะกันอย่างย่อยๆ ระหว่างทั้งสองฝ่ายครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยทหารจีนและทหารอินเดียหลายสิบนายได้ปะทะกันบริเวณพรมแดนรัฐสิกขิมของอินเดียเมื่อปี 2017 และเกิดขึ้นหลังที่จีนได้พยายามจะขยายถนนบริเวณพรมแดนเข้ามายังที่ราบสูงซึ่งเป็นข้อพิพาทกันอยู่ ก่อนหน้านี้ทั้งสองประเทศซึ่งมีกองทัพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอันดับต้นๆของโลกยังปะทะกันอีกหลายหน ในขณะที่เส้นแบ่งเขตควบคุมความเป็นจริง หรือที่เรียกกันว่า Line of Actual Control LAC หรือ LAC เป็นการแบ่งเขตแดนทั้งสองประเทศอย่างไม่ชัดเจนนักเพราะว่าแนวแม่น้ำทะเลสาบยอดภูเขาหิมะ นั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และทั้งสองฝ่ายก็ได้ยืนยันมาตลอด4 ทศวรรษที่ผ่านมาเหตุการณ์ไม่ได้รุนแรงจนถึงขั้นยิงต่อสู้กันและกองทัพอินเดียก็ยังย้ำอีกครั้งเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าไม่มีการยิงกันเกิดขึ้นในขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าทหารอินเดียถูกซ้อมจนเสียชีวิตแต่กองทัพอินเดียไม่ได้ออกมายืนยันในเรื่องนี้ มันก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายนั้นตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ แต่ปัจจัยหลักก็ยังเป็นเรื่องของการแข่งขันในเชิงยุทธศาสตร์และการกล่าวหากันไปกันมาอินเดียนั้นได้สร้างถนนสายใหม่ตามแนวเส้นแบ่งเขตควบคุมความเป็นจริง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้บอกว่าห่างไกลและก็มีความเปราะบางมากถนนสายนี้อาจจะช่วยให้ทางการอินเดียได้เคลื่อนพลและยุทโธปกรณ์ได้อย่างรวดเร็วหากเกิดความขัดแย้งขึ้นแล้วก็ดูเหมือนว่าการเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของอินเดียมันทำให้จีนไม่พอใจมากขึ้น